ก็มาห้องของหู
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
เว้าดูเลยเว้ย
วันนี้นะครับผมก็จะมีคาถาอีกคาถาบทหนึ่งครับ เป็นคาถาแบบ
ไปนอนป่าดงดิบเนี่ย
ไป นอนป่าหรือว่าไปไปเที่ยวหรือไปที่ไหนก็ได้ครับเป็นคาถาป้องกันตัวนะครับ
อืมไปเดินป่าไปนอนป่าตรงที่มีเจ้าที่แรงอย่างนั้นเรา
อ่าป่าตรงที่มีเจ้าที่แรงหรือว่าตรงไปตรงที่มีอ่าพูดผีปีศาจนะครับ
วางไหว วิเออ
เป็นคาคาถาป้องกันตัวนะครับอ่าก่อนจะนอนหรืองูไล่งูไล่ตะขาบอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าก็ใช้คาถานี้นะครับ
งู งูเยอะตะขาบเยอะอย่างเงี้ย
เป็นคาถาแบบโบราณมากนะครับ ก็ก่อนจะใช้ก็ให้ท่องนะโมสามจบนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะให้น้าผมนะครับอ่าเป็นคนอาบอกคาถานี้นะครับ โอเคเอาเอาเลยมาเนี่ย
นะโมตะบอดสปอตสปอตตนาสนาตัสสะจุบ
นะโมตาบอด
อืม
สปอต
สปอตตนา
ตานา
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะโอ้นะโมตาบอดสปอตตานา
พุทธายะโอ
สนาตัสสะ
สนาตัสสะนะโมตาบอด
สามคำแล้วเนาะสามคำก็
เออนะโมตาบอด
สปอตตนา
สปอตตนา
สนาตัสสะ
สนาตัสสะนะครับ ก็นี่ครับเป็นคาถาโบราณนะครับคาถาป้องกันตัวนะครับ เป็นใครจะไปนอนหรือจะไปไหนจะไปเข้าป่านะครับ ท่องแล้วก็งูเงี้ยวอะไรก็จะไม่มานะครับ ผมเป็นความเชื่อบทส่วนบุคคลนะครับ ก็ขับไล่พูดผีปีศาจนะครับ ไม่เข้ามาไม่ให้เข้ามาหาเรานะครับผม
ลบ ไม่ให้ลบมารบกวนเรา
เออไม่ให้มารบกวนนะครับอ่าเป็นคาถาโบราณนะครับ ผม ก็โอเคนะครับคาถานี้ก็อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นคาถาโบราณนะครับหาฟังได้ยากนะครับ
ก็ผู้ชนเขาเนี่ยล่ะชนใส่หงพุ่นนะ
อ๋อเป็นคาถาเป็นพ่อตานะครับ
อาจารย์พุ่นนะ ผู้ชนใส่หง
เออคาถาบทสนใจทอง
โบราณโบราณไอ้
เออเพิ่นเว้า
เป็นคาถาโบราณนะ
ปู่
เออเพิ่นเว้าให้
ครับผม
มาแต่
ฟังเขาก็เจือ
เออ
มาแต่ละโบราณโบราณปู่ทวดตายายปาอะไรเงี้ยตาสังกะสาญาสังกะสีนู่นก็ได้
เออใช่ครับ มาแต่สมัยไหนนะครับผมโบราณจริงๆนะครับ
อืม
มีที่นี่ที่เดียวนะครับ เป็นคาถานะครับ
คนสมัยใหม่ไม่รู้จักหรอก
เออ ก็เป็นคาถาป้องกันตัวนะครับ ก็คล้ายๆกับคาถา กำบังตัวครับ เพราะว่าในที่ผมดูคำคาถานะครับนะโมนะโมยังก็
นะโมตาบอด
นะโมตาบอดอย่างเงี้ยครับเออ
นะโมตาบอด สปอตตานะ
สปอตานา
สนาตัสสะ
ชนาตัดสะนะครับอ่าก็ผมไม่ได้เขียนบทให้นะครับ ก็ให้ท่องจำเอานะครับ เพราะว่าเป็นคาถาโบราณ ส่วนมากคาถาโบราณเนี่ยเขาจะไม่ไม่เขียนให้กันนะครับ ต้องให้ท่องเอา มันถึงจะรี
ใครจำได้ก็ได้ ใครจำไม่ได้ก็ไม่ได้
เออใครจำได้ก็ได้ ถ้าใครจำไม่ได้ก็มาดู YouTube หลาย ๆ รอบนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีคาถาดีๆนะครับ มาลงช่อง Thailand indy TV นะครับผม สวัสดีครับ.